เข้าศอกดูสิว่าระหว่างกุมารเพชรกับวีวี่นี่ใครจะดีกว่ากัน เอาแล้ว สัญญาณการต่อสู้เกิดขึ้นแล้ว
น่าจะเป็นคู่มวยที่ถูกคู่ครับคู่นี้ยี่สิบเจ็ดกิโลกรัมครับ น่าจะผ่านสังเวียนมาไม่ธรรมดาด้วยกันทั้งคู่ น่าจะเป็นคู่มวยสุดยอดในแอดครับยี่สิบเจ็ดกิโลกรัม ไม่ต้องเต้นมากลูกไม่ต้องเต้นมากครับมีเวลาให้สามยกครับออกได้ออกเลยครับสามยก เออ
อย่ามัวดูไอ้ท่านานลูกใส่เข้าไปเลย
เออไม่ต้องไม่ต้องดูชับดูเชิงกันเยอะสามยก ออกได้ออกครับ เอาเร่งกันหน่อยครับพี่เลี้ยงเร่งกันหน่อยเร่งนักมวยให้ออกอาวุธครับ อ่า อ่ามันต้องอย่างนั้นครับอ่าต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องออกได้ออก อ้าว กุมารเพชรวีวี เนี่ยขวางหน้าขวางหน้าแล้วแทงเออทำได้ดีครับวีวี อ่าหมดยกครับหมดยกที่หนึ่ง เป็นด้านมุมน้ำเงินครับ เสื้อ สีมวยครับไปได้ไปได้นะครับค่ายมวยชอธนาพรนะครับไปได้เลยครับ เนี่ยเปิดสอนนะครับในเรื่องราวของ ค่ายมวยชอธนาพรนะครับ ยกที่สองครับลุยกันต่อครับกุมารเพชรกับวีวี
ใส่เลยลูกยกสองแล้วเออ หัวจดจ้องอยู่ทำไมเสียเวลา เออ
เอาเลยลูก ยกที่สองแล้วลูก เอาเร็ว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  อ่านใจกันนานไปนิดนึง
อย่ามัวเต้นอย่ามัวเต้นไม่ใช่เวทีลำวงเออที่นี่เวทีมวยเว้ยเฮ้ย ใส่เข้าไป
เออเอาเอาอีกเอาอีกที งานสั่งเดินวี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 เดินเข้าไปเร็วเอาเร็วเร็วทีมงานสั่งเดินแล้ววีวีเออทำได้ต้องทำลูกทำได้ต้องทำ มีเวลากันสามยก โอ้ขวางหน้าแทง
ใส่เข้าไปใส่เข้าไป เอออย่าจ้องนานอย่าจ้องนานไม่ได้ประกาศ
กุมารเพชรกุมารเพชรว่าไงกุมารเพชรเร็ว เอา โอ้ยวีวีต่อยหมัด
เอ๊ะ มันต้องอย่างนี้ลูกมันต้องอย่างนี้ เออ ใส่เข้าไปใส่เข้าไปอย่ามัวจดจ้องอย่ามัวรีรอใส่เข้าไป หมดยกสองครับโอ้ การปิดทองหลวงพ่อมั่งมีนะครับที่วัดวงมงคลวนารามหรือสถานปฏิบัติธรรมที่หน้าบ้านคลอง
ต้องโชว์อย่าไปเต้นลูกอย่าไปเต้นอ่าโชว์ได้ต้องโชว์เลยลูกเออข้างล่างค่อยว่ากันลูกบนเวทีโชว์ได้ต้องโชว์ลูกอ่ายกที่สามยกสุดท้ายลูกเอา
เอาแล้วเอาแล้วเครื่องร้อนแล้วเครื่องร้อนแล้วใส่เข้าไป ชกให้ได้รางวัลเลยลูก อ่า เดินเข้าเดินเข้า เดินเข้าใส่เข้าไป เดินเข้าเออ เดินใส่เข้าไปเดินเข้า อ่า ใส่เข้าไปเดินเข้า ใส่เข้าไป เดินเข้าไปเดินเข้าไปอย่าหยุดระฆังดังไม่ระฆังยังไม่ดังอย่าหยุดเดินเข้าไป เดินเข้าไป ใส่เข้าไป เดินเข้าเดิน เออ อ่า วีวีกุมารเพชรใส่เข้าไป
หมดยกครับหมดยกที่สามยกสุดท้ายครับ
หมด
ครูอาจารย์วิรัตสินทุจำครับรวบรวมใบคะแนนจากกรรมการด้านล่าง ทั้งสามท่านครับออกไปทางด้านมุม น้ำเงินครับ วีวี ชอนธนพรนะครับ